สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ครูก็จะนำเรื่องราวของอวัยวะสืบพันธุ์เพศชายมาสรุปให้นักเรียนได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากในอาทิตย์นี้ครูไม่ได้บันทึกวิดีโอการสอนจึงได้มาจัดทำคลิปสั้นๆเพื่อสรุปเนื้อหาให้นักเรียนที่ไม่ได้เข้าเรียนได้รับรู้รับทราบก็ขออนุญาตเริ่มเลยนะครับสำหรับอวัยวะสืบพันธุ์เพศชายนั้นแบ่งออกเป็นภายนอกและภายใน ภายนอกก็จะประกอบไปด้วยถุงหุ้มอัณฑะ อัณฑะ และองคชาต และภายในก็จะประกอบไปด้วย หลอดสร้างตัวอสุจิ หลอดเก็บตัวอสุจิ หลอดนำตัวอสุจิ ต่อมสร้างน้ำอสุจิ ต่อมลูกหมาก ต่อมเคาเปอร์ และอสุจิ เรามาทำความรู้จักกับอวัยวะสืบพันธุ์เพศชายภายนอกกันก่อน เริ่มต้นที่ถุงอัณฑะทำหน้าที่ห่อหุ้มลูกอัณฑะ หน้าที่หลักคือการควบคุมอุณหภูมิภายในให้เหมาะสม ต่อการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์หรือว่าอสุจิ และเลี้ยงดูให้ดีพร้อมใช้งาน อวัยวะถัดมาคืออัณฑะ ซึ่งเป็นต่อมรูปไข่ มี2ต่อม มีหน้าที่สร้างตัวอสุจิ ซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์ และนอกจากนั้นยังผลิตฮอร์โมนเพศ และสุดท้ายคือองคชาตซึ่งมักจะถูกเรียกเหมารวมว่าเป็นอวัยวะเพศชายทั้งหมด แต่องคชาตเป็นเพียงอวัยวะที่ทำหน้าที่นำส่งเซลล์สืบพันธุ์เพศชายอย่างตัวอสุจิ ผ่านปากมดลูกเพศหญิง เข้าไปผสมกับเซลล์สืบพันธุ์เพศหญิง เป็นกล้ามเนื้อที่ยื่นออกมาจากหน้าท้อง รูปทรงกระบอก สามารถหดและขยายตัวได้ ซึ่งจะทำให้มีขนาดใหญ่ขึ้นและแข็งตัวเพื่อใช้ในการร่วมเพศ เรามาต่อกันที่อวัยวะสืบพันธุ์เพศชายภายในเรามาเริ่มที่หลอดสร้างตัวอสุจิ หลอดสร้างตัวอสุจิมีลักษณะเป็นหลอดเล็กๆ ขดไปขดมาอยู่ภายในอัณฑะ ซึ่งทำหน้าที่สร้างตัวอสุจิ ปกติแล้วจะมีต่อมละ 800 หลอด หลอดเก็บตัวอสุจิอยู่ด้านบนของอัณฑะ มีลักษณะเป็นท่อเล็กๆ ขดไปขดมา เพื่อเก็บและพักตัวอสุจิให้เติบโต หากนำมายืดเป็นเส้นจะได้ขนาดยาวประมาณ 6 เมตร หลอดนำตัวอสุจิเชื่อมต่อกับหลอดเก็บตัวอสุจิทำหน้าที่ลำเลียงอสุจิไปเก็บไว้ที่ต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิ ต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิทำหน้าที่สร้างอาหารสำหรับอสุจิ เนื่องจากเซลล์เหล่านี้ไม่ได้รับสารอาหารจากเลือดเหมือนกับเซลล์อวัยวะอื่นๆในร่างกาย โดยอาหารสำหรับอสุจิประกอบไปด้วยน้ำตาลฟรักโตสเป็นต้น ต่อมลูกหมากอยู่ตอนต้นของท่อปัสสาวะ ซึ่งจะหลั่งสารที่มีฤทธิ์เป็นเบสอ่อนๆออกมา เนื่องจากปัสสาวะมีฤทธิ์เป็นกรดท่อปัสสาวะซึ่งเป็นเส้นทางร่วมในการส่งอสุจิผ่านองคชาตไปยังมดลูกจึงมีฤทธิ์เป็นกรดด้วย และนั่นก็เป็นสภาวะซึ่งไม่เหมาะสมกับอสุจิ จึงจำเป็นต้องมีการปรับสภาพท่อปัสสาวะก่อนที่จะมีการปล่อยอสุจิออกมา ต่อมคาวเปอร์อยู่ติดกับต่อมลูกหมากทำหน้าที่หลั่งสารหล่อลื่นซึ่งมีฤทธิ์เป็นด่างเพื่อช่วยลดความเป็นกรดภายในท่อปัสสาวะและช่องคลอดเพศหญิงขณะมีเพศสัมพันธ์ อสุจิเป็นส่วนหนึ่งของระบบสืบพันธุ์ที่สำคัญที่สุดซึ่งจะเริ่มถูกสร้างในร่างกายของเด็กชายเมื่ออายุ 12-13 ปีและสร้างอย่างต่อเนื่องไปยังตลอดชีวิต และนี่ก็เป็นความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับอวัยวะสืบพันธุ์ของเพศชายที่ครูได้สรุปให้นักเรียนได้เข้ามาทบทวนและศึกษาเพิ่มเติมครูก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนและสามารถช่วยให้นักเรียนได้เข้าใจในเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นและขอบคุณสำหรับนักเรียนและผู้ที่ติดตามรับชมที่รับชมมาถึงจุดนี้เราพบกันใหม่กับคลิปความรู้ดีๆในรายวิชาเพศศึกษาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ